โอเคผมก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Summoners War Chronicle ไว้ณที่นี้เลยนะครับผมว่าผมคนเดิมครับ Firstly นะครับวันนี้เรามาสอนลงดันเจ้าน้ำตกเดือนดาดนะครับผมเป็นดันจู่โจมแบบใหม่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการจัดทีมแล้วก็วิธีการลงเป็นยังไงนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันไปโอเคผมโดยขั้นธรรมดานะครับผมที่ผมจะเอาไปลงนะครับผมโดยทีมที่ผมจะใช้ก็จะเป็นทางด้านของฟินิกไฟแล้วก็แฟรี่แสงนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของเอ่อโอแสงนั่นเองนะครับผมถ้าไม่ใช่แฟรี่แสงก็ใช้เป็นพัดไฟก็ได้นะครับผมแต่ณที่นี้ผมติดสบายไงผมจะยืนนิ่งๆแล้วก็ตีไปเลยนะครับผมนะก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันไปโอเคครับผมโดยวิธีการลงก็ไม่ยากอะไรเลยเข้ามาก็เดินเข้าไปเลยแล้วนะครับผมแล้วก็จุ่มบอสเลยนั่นเองนะครับผมโดยวิธีการตีก็คือเนี่ยจุ่มไปเลยแล้วก็ตีไปเลย กด skill เร่ง cooldown อย่างเดียวนะครับผมก็คือ skill สองนั่นเองครับผมเร่งไปเรื่อยนะครับอย่างนี้ตีไปเรื่อยจนกว่าบอสมันจะตายไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะนะครับผมเนาะขั้นง่ายก็ง่ายนิดเดียวง่ายสมชื่อนะครับผม โอเคครับผมโดยต่อไปนะครับผมเป็นขั้นยากนะครับผมก็คือต้องเงื่อนไขก็จะมีการจัดนักรบหนึ่งตัวเข้าทีมนะครับผมโดยนักรบที่ผมจะใช้ก็คือเป็นทางด้านของเจนอสนั่นเองนะครับผมนี่เนาะถ้าไม่มีเจนอสก็ใช้เป็นเมตาโคนก็ได้แล้วก็โคนเป็นเจนอสนะครับผมนะก็จะใช้เป็นทีมนี้เลยนะครับเข้าไปครับผมเนาะโอเคครับผมโดยวิธีการลงก็ไม่ยากนะครับผมก็ถือฟินิกไฟไว้นะครับผมแล้วก็เดินเข้าไปจ้ำเหมือนเดิมกด skill สองของฟินิกไฟจ้ำอย่างเดียวนะครับผม แบบนี้นะครับ นี่ถ้าเราเอาปีกมาเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยยืนตีไปเรื่อยนะครับจนกว่าบอสมันจะตายนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ ซึมซึมซึม จบละนะครับสำหรับ dungeon นี้นะครับผมโอเคแล้วเรามาดูกันที่ขั้นยากนะครับผมยากมากนั่นเองนะครับผมโดยเงื่อนไขก็จะมี monster นักเวทอย่างน้อยหนึ่งตัวเข้าทีมนะครับผมแล้วก็เพิ่ม damage monster ธาตุน้ำใส่บอสเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เมื่อ monster ได้รับเอฟเฟกต์เร่งความเร็ว skill จะได้รับผลเอฟเฟกต์เร่งความเร็ว skill แบบปลดไม่ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อลด cooldown skill ของ monster หรือ summoner ในทีมจะไม่มีผลสำหรับ dungeon นี้นะครับผมสำหรับดันนี้เนาะโดยการจัดทีมผมก็จะจัดเป็นอย่างนี้นะครับผมใช้เป็นฮานารินแล้วก็ฟินิกน้ำแล้วก็แฟรี่แสงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยนะครับโอเควิธีการลงก็เหมือนเดิมครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะเดินเข้าไปตั้มอย่างเดียวเหมือนเดิมใช้ฟินิกน้ำกด skill E ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บไปเรื่อยนะครับผมเดี๋ยวมันจะทำงานเองนะครับ พวก monster ต่างๆนะครับผม เราก็ยืนนิ่งๆตีไป ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ อย่างนี้นะครับผมตีไปเรื่อยนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ตุ้ม ตุ้มแบบนี้นะครับผมสำหรับ dungeon นี้นะครับเป็นดันที่ง่ายมากๆยืนนิ่งๆก็จบได้นะครับผมเนาะ อ่าโอเคผมก็จบไปแล้วสำหรับการสอนลงดันจู่โจมแบบใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นดันน้ำตกเดินดาดเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมถ้าหากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ Firstyy ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวีดัสสวัสดีครับบ๊ายบาย